วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการทำเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet กันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับตรงนี้ก็เป็นแอปใหม่นะเดี๋ยวจะสอนตั้งแต่เริ่มเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการเล่นเกมบนมือถือนะครับได้เงินจริงแน่นอนเนาะก็ถอนได้ทุกวันนะครับถอนได้ทุกนาทีนะครับถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีนะครับผมนี่ฮะยิ่งเล่นก็ยิ่งได้เงินแบบนี้นะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของแอปหาเงินฟรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแอปนี้เนี่ยก็มีคุณผู้ชมนะครับแนะนำผมมาเนาะทาง Inbox Fanpage นะครับได้ส่งมาให้นะครับว่าทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆคนอื่นที่ยังไม่รู้นะครับว่าแอปนี้มันทำเงินได้เนาะเดี๋ยววิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้เนาะเล่นได้เพียงแค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ iOS ไม่สามารถใช้งานในส่วนของแอปนี้ได้นะครับผมเมื่อเราเข้าแอปมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องสมัครนะครับผมก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบผมเลยนะครับวิธีการเล่นเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากดเริ่มเกมนะครับก็กดเข้าไปนะโอเคนะครับตอนนี้ทางแอปก็แนะนำวิธีการเล่นอยู่เนาะเห็นไหมให้เราเลื่อนไปแบบนี้นะครับให้ตรงสีเนาะสีเขียวก็เจอสีเขียวแบบนี้นะครับผมก็กดยิงเข้าไปนะครับในส่วนของกล่องสมบัติตรงนี้นะครับผมเป็นการเปิดกล่องเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรนะครับก็ให้เรากดเปิดหีบนะครับผมเมื่อเรากดเปิดแล้วเนี่ยมันจะให้เราดูในส่วนของโฆษณาหรือว่าวิดีโอก่อนนะครับผมแล้วก็กดดูเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ 80.84 เพชรนะครับผมก็กดรับรางวัลมานะครับจำนวนเพชรนะครับผมก็รวมอยู่ที่ด้านบนซ้ายมือนะครับผมมันบอกว่าให้เรายิงต่อนะครับเราก็กดยิงไปเนาะวิธีการเล่นนะครับถ้าเรากดจิ้มตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนสีลูกบอลนะเมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วก็ยิงขึ้นไปนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นการกดรับรางวัลนะครับเงินนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับรางวัลมือใหม่เนาะ 0.15 บาทไทยนะครับถอนไปยัง Truemoney Wallet เราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมเขาก็จะให้เรานะครับใส่เบอร์นะครับสำหรับ Truemoney Wallet เนาะในการรับเงินตรงนี้ใครที่ยังไม่มี Truemoney Wallet ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครสำหรับ Truemoney Wallet เนี่ยใน YouTube มีสอนนะครับเพื่อนๆก็ไปค้นหาแล้วก็สมัครกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมกรอกเบอร์สักครู่นะครับเมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการตรวจเบอร์ Wallet ของเรานะครับว่ามันถูกต้อง 100% นะครับไม่มีตัวไหนที่ผิดพลาดนะครับถ้าเราใส่ผิดนะครับเราไม่สามารถแก้ไขได้เนาะเพราะว่ามันจะทำการบันทึกเบอร์ Wallet ของเราไว้เลยนะครับผมซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับจากนั้นก็กดโอเคแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปเนาะให้มันขึ้นนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม 0.01 บาทไทยนะครับ ก็ให้เราทำการกดถอนได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ก็ให้เรากดตรงคำว่าบันทึกตรงนี้เลยนะครับ จะมีในส่วนของบันทึกอยู่เนาะก็กดเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของประวัติการถอนเงินของเรานะครับ อยู่ที่ 0.15 บาทไทยนะครับ แล้วก็ 0.01 บาทไทยนะครับผมตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับ เงินเนี่ยก็จะเข้าภายในประมาณ 5 นาทีนะครับผมรอสักครู่นะครับจากนั้นก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับแล้วก็เล่นเกมต่อได้เลยเนาะเล่นไปแบบนี้นะครับผมทางแอปเขาก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเพชรตรงนี้นะครับผมก็ให้เราทำการกดดูได้เลยนะ กดรับเพชรไปเลยนะครับโฆษณาก็จะขึ้นทุกครั้งเมื่อเรากดรับเพชรนะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ผมก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ 72.21 นะครับผมกดรับรางวัลมาครับก็ให้เรากดเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีวงล้อเสี่ยงโชคนะครับสำหรับวงล้อตรงนี้นะครับผมก็ลุ้นรับเงินนะครับในส่วนของเงินสดนะครับเข้า True Money Wallet เนาะอยู่ที่ 100% 200% แล้วก็ 300% นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเพชรนะครับ 100% 200% แล้วก็ 300% นะครับก็ให้เราทำการกดหมุนฟรีไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ทำการหมุนเรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับเงินสดมาอยู่ที่ 100% นะครับอยู่ที่ 0.01 บาทนะครับผมก็กดรับรางวัลแล้วก็กดถอนเงินได้เลยเนาะตามเบอร์ wallet ที่เราได้กรอกไว้นะครับผมโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของรางวัลนะครับที่เราชนะไปเมื่อกี้เนาะเลเวล1นะครับก็กดไปที่หน้าหลักนะครับผมประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเราก็มาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับผมก็มีในส่วนของรางวัลนะครับอีก 9 ชั่วโมงเนาะตรงนี้เราถึงจะได้รับเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไปนะครับผมด้านขวามือตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนั่นเองนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับว่าคุณเนี่ยจะแนะนำไปในรูปแบบไหนนะครับในส่วนของการโพสต์ในส่วนของ Facebook นะครับเป็นรูปภาพนะครับเป็นแคปชั่นนะครับเขียนข้อความโพสต์ลงไปนะครับหรือใครจะสร้างเป็นคลิปวิดีโอแนะนำในส่วนของ YouTube นะครับ TikTok นะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเงินเร็วขึ้นและก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับลองไปแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมจำนวนเพชรด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปนะกดเข้าไปตรงรูปกระเป๋านะครับมันจะมีกระเป๋าอยู่เนาะกดเข้ามานะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับอยู่ที่ 1,500 บาทขั้นต่ำนะสำหรับการใช้เพชรแลกเปลี่ยนนะครับสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ 30,000 บาทไทยนะครับผมในการแลกเปลี่ยนเนาะ1บาทนะครับจะต้องมีเพชรอยู่ที่100เพชรนะครับ100บาทนะครับผมต้องมีเพชรอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ต้องลองคำนวณดูเนาะเพราะว่า10บาทนะครับก็น่าจะมีสักประมาณ 1,000 นะครับผม 10,000 ก็น่าจะเป็น 1,000 บาทไทยนะครับผมก็ลองคำนวณดูเนาะ 1,500 บาทก็ประมาณ 150,000 บาทนะครับผมก็150,000 เพชรนะไม่ใช่ 150,000 บาทนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้ก็มีในส่วนของการเช็คอินด้วยเนาะ ถ้าใครไม่ซีเรียสอะไรนะครับเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บสะสมเพชรแล้วก็หมุนวงล้อถอนเงินทีละ 0.01 บาทไทยก็ได้นะหรือใครที่อยากจะได้เงินเยอะมากกว่านี้ก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับเพิ่มเติมเราจะได้รับเงินเยอะขึ้นนะครับแอปนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็แจ้งเตือนเข้ามานะครับอยู่ที่600 บาทเนาะก็กดถอนเงินได้เลยนะครับแล้วก็ดูด้านขวามือตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเงินรางวัลอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับเป็นภารกิจให้เราเข้าไปร่วมสนุกนะครับมีทั้งหมด 7 วันนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับในส่วนของภารกิจนี้นะในส่วนของวันที่ 1 2 3 4 5เนี่ยยังง่ายอยู่มันจะไปยากวันที่ 6 กับวันที่ 7 นะครับวันที่ 6 เนี่ยแนะนำเพื่อนนะครับ2คนนะครับใครที่ไม่เก่งการแนะนำเพื่อนเลยอันนี้น่าจะยากนะครับวันที่ 7 นะครับแนะนำเพื่อนนะครับ200 คนนะครับแล้วก็ดูโฆษณาเนี่ยให้ครบ 2,000 ครั้งนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างยากเนาะในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับถามว่าผมแนะนำเพื่อนได้ไหม200 คนได้นะแต่ผมไม่มีเวลาว่างที่จะมานั่งดูโฆษณานะครับหรือว่าวิดีโอเนี่ยตั้ง 2,000 ครั้งนะครับซึ่งมันเยอะมากนะครับผมเลยไม่ทำนะผมก็เลยไปทำในส่วนของการแนะนำเพื่อนอย่างเดียวแล้วก็การเล่นเกมหมุนวงล้ออันนั้นจะดีกว่านะครับผมอันนั้นชัวร์กว่านะครับและตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครที่ถอนได้เลยนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับมันมีเวลาแค่ 7 วันนะครับผมในส่วนของการทำตรงนี้เนาะ7วันเท่านั้นนะครับใครจะมีเวลามานั่งดูนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยเนาะหรือว่าใครมีแอปใหม่ๆก็สามารถแนะนำได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ